Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
สัปดาห์นี้เราจะออนไลน์ไปพร้อมกับจระเข้น้ำเค็มแห่งออสเตรเลีย
ดูฟันมันสิน่ากลัวมากเลย
ยิ่งกว่าน่ากลัวซะอีกนะ พวกมันน่าสยองเลยล่ะ
ออสเตรเลีย ดินแดนแห้งแล้งที่เต็มไปด้วยออสเตรเลียงั้นเหรอ
พื้นที่ส่วนใหญ่ในออสเตรเลียก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ที่ที่เราจะไปนั้นอยู่สูงขึ้นไปทางเหนือไปยังคัคคาดู ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลากหลายชนิด
โหน้ำเต็มเลย
ซึ่งเป็นที่เหมาะเลยถ้าคุณจะเป็นจระเข้คัคคาดูเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำและไม่ใช่อยู่เฉพาะแต่ที่ชายหาดเท่านั้น ทุกๆปีฝนตกจะทำให้ที่ลุ่มเกิดน้ำท่วม
ฝนในคัคคาดูจะตกเฉพาะบนที่ราบงั้นเหรอ
อ๋อ ผมจะทำเป็นว่าไม่ได้ยินที่คุณพูดก็แล้วกันนะ ไม่ใช่หรอก มีทางน้ำอีกทางหนึ่งที่ฝนทำให้เกิดขึ้น นั่นก็คือบิลลาบอง
บิลลาบอง น่าจะเป็นภาษาออสเตรเลียพื้นเมืองที่หมายถึงร่องน้ำลึกที่จะเอ่อท้นเมื่อน้ำท่วมแล้วก็แห้งขอดเมื่อหมดฤดูฝน
ถูกต้องเลย บิลลาบองเป็นแหล่งหากินและขยายพันธุ์ที่โปรดปรานสำหรับนกและปลาในคัคคาดู
อ๋อ และจระเข้น้ำเค็มด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องแล้ว และซอลตี้ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่หากินอยู่แถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว เจ้าพวกนี้ดูหน้าตาเหมือน alligator มากเลย มันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ต้องดูที่ปากมันสิ เวลา alligator ยิ้มปากมันจะปิดชิดสนิทกันเลย แต่เวลาจระเข้ยิ้มมันจะอวดฟันนิดหน่อย
อ๋อ ฉันเห็นฟันมันยื่นออกมาซี่สองซี่ งั้นจระเข้แน่เลย
แน่นอน และถ้าคุณอยู่ใกล้พอจะนับฟันมันได้แล้วก็ คุณคงใกล้เกินไปหน่อยแล้วล่ะ ฟันของมันน่ะขบกะโหลกมนุษย์แตกได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเลย
ซึ่งหมายถึงว่าถ้าสวมหมวกกันน็อกก็ยังช่วยไม่ได้อยู่ดี
แน่นอนด้วยน้ำหนักกว่า1 ตัน มันกลิ้งมาทับคุณตายได้เลย
หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะใช้หางขนาดใหญ่โตนั่นฟาดคุณละสิ
ก็จริงอยู่นะมันฟาดคุณได้ แต่ยังไม่เคยมีใครเห็นมันทำซอลตี้รุ่นใหญ่อาจจะยาวได้ถึง 20 ฟุตเนี่ย
โอ้โห20 ฟุต เท่ากับจับคุณ ฉัน แล้วก็เพื่อนเราอีกสองคนมาเรียงต่อกันได้เลยนะ
ทำให้ซอลตี้กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วเกราะของจระเข้เป็นยังไงอ่ะ
กรอนั่นช่วยให้ซอลตี้เป็นสุดยอดนักเอาตัวรอดในธรรมชาติเลยล่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงอยู่มาได้นานขนาดนี้
แมวของฉันน่ะมันอยู่ได้ตั้ง20 ปีแน่เจ้าพวกนี้คงสัก15 ปีใช่ไหม
200 ล้านมากกว่านะ
อายุเหรอน่ะเจ้าพวกนี้เนี่ยนะ
หมายถึงสายพันธุ์ของมันน่ะ Crocodylus porosus
ครอกโคอะไรนะ
Crocodylus porosus ก็ซอลตี้ที่เราเรียกนั่นแหละ เมื่อราว 4 ล้านปีก่อน ซอลตี้ค้นพบชายฝั่งทางตอนเหนือของออสเตรเลีย
เรากลับไปที่บิลลาบองกันดีกว่าค่ะ ฉันอยากจะถามอะไรคุณหน่อย ซอลตี้มาถึงที่นี่ได้ยังไง
ทั้งหมดก็เพราะฝนนั่นแหละ แล้วก็ภัยแล้ง และวิธีที่จะอธิบายได้ดีที่สุดก็คือเลือกจระเข้มาสักตัว แล้วก็ติดตามมันไปทุกฤดูกาลเลย นี่ไงตัวหนึ่ง
เรียกมันว่าซูดีกว่านะ
โอเคซูก็ได้ นี่เป็นปลายฤดูฝนที่เรียกว่า The Wet ในออสเตรเลีย และพวกซอลตี้ที่ชายฝั่งทางเหนือก็เริ่มกระสับกระส่ายกันแล้ว
ซูมันกำลังจะขบกะโหลกใครเหรอ
รอดูก็แล้วกัน ปลายฤดูฝนยังเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูขยายพันธุ์ และจระเข้พื้นเมืองทั้งหมดก็กำลังยึดครองเขตแดนไว้ผสมพันธุ์ เพศผู้ตัวใหญ่เริ่มออกลาดตระเวนในน้ำ ส่วนเพศผู้ร่างเล็กจะอยู่นิ่งๆไว้ เมื่อเจ้าพวกตัวใหญ่เข้ามาไม่นาน ก็มีเพศผู้ตัวหนึ่งพบซูเข้า
โอ้แล้วมันก็โดนขบกะโหลกเหรอ
นี่ไงเรื่องที่น่าแปลก เวลาที่เจ้าพวกนี้เข้ามา ภายใต้ชั้นนอกที่ดุดันที่จริงแล้วเจ้าพวกนี้กลับอ่อนโยนอย่างมากเลย มันไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาเรื่อง แต่ว่ามาจีบแล้วก็หวังจะผสมพันธุ์ด้วย มันถลายตัวเข้ามาเคียงข้างแล้ว
อ๋อแล้วมันก็ยกหัวขึ้นเพื่อจะตอบตกลงใช่ไหม
ถูกต้องเลย
น่ารักจริงๆเลย
พวกมันจะว่ายไปด้วยกันสักพักหนึ่ง
แล้วพวกมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปโอ้ยจะเป็นนิยายแสนหวานจัง
คุณคงไม่มานั่งน้ำตาท่วมหรอกนะ
คุณคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปนานไหม
โอ้โหให้ตายเถอะ เอาละเคลลี่ รวบรวมสติได้แล้วใช่ไหม
แน่นอน
เอาละแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนที่เราจากละครรักแสนหวานพันสัตว์เลื้อยคลานมาเมื่อครู่นี้พวกมันกำลังแช่อยู่ในน้ำเค็มนอกชายฝั่งออสเตรเลียตอนเหนือ
ผมว่าคุณดูทีวีมากเกินไปหรือเปล่า แต่ใช่แล้ว ซูผสมพันธุ์กับเพศผู้แล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่มันจะต้องว่ายเข้าฝั่งไปทำรังแล้วล่ะ
โอ้โหไปตามลำพังเนี่ยนะ มันจะต้องสร้างรังตามลำพังเหรอ
ผมเกรงว่าในความสัมพันธ์ของจระเข้เพศผู้จะมีบทบาทแค่นี้ละ ซูจะมีเส้นทางยาวไกลรออยู่ข้างหน้า และถึงเวลาที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เหยื่อรายแรกก็คือปลาที่ชอบขึ้นบก
ปลาตีนนะสิดูไม่น่าจะเป็นอาหารได้เลยเนาะ
คุณเชื่อไหมล่ะ ท้องของซอลตี้ค่อนข้างจะเล็ก พวกมันจึงชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาอาหารว่าง ระวัง
ดูเหมือนมันจะกินโคลนมากกว่ากินปลาเนาะ
เทศกาลอาหารว่างยังดำเนินต่อไป เมื่อซูพบต้นไม้ที่เต็มไปด้วยค้างคาว หรือที่เรียกว่า Flying Fox นอนหลับในตอนบ่าย เจ้าพวกนี้ถึงจะได้เนื้อได้หนังมากหน่อยละ
ใช่แล้วมันจะทำยังไงอะกระโดดขึ้นไปจากน้ำไปงับเหรอ
อันที่จริงแล้วใช่เลย ซอลตี้กระโดดได้สูงพ้นน้ำ10 ฟุต เท่ากับความยาวครึ่งหนึ่งของลำตัวเลยทีเดียวละ
อ๋อโอ้ โหนั่นท่าเตรียมตัวแล้ว มันกระโดด กระโดดแล้วได้คะแนนไปเต็มๆเลยโอ้ยอร่อยเด็ดในแบบจระเข้เลย โอ้เยี่ยม
เมื่อท้องอิ่มด้วยค้างคาวแล้ว ถึงเวลาที่ซูจะเริ่มออกเดินทางยาวไกลไปทำรัง มันต้องการที่แห้งๆ แต่ว่าใกล้น้ำ แล้วก็ไกลจากจระเข้ศัตรู
ไม่น่าจะใช่ที่นี่แน่ๆนะ
จังหวะนี้ล่ะเหมาะที่สุดเลย ฤดูฝนเพิ่งจะสิ้นสุดลงไป และที่ราบชุ่มน้ำก็มีน้ำเจิ่งนองมากที่สุด เป็นโอกาสดีที่จะว่ายไปยังบิลลาบอง
บิลลาบอง
ดูท่าทางมันอุ้ยอ้ายบนบกนะ แต่ว่าจระเข้เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนว่ายน้ำทีเดียวละ
เอ๊ะแต่มันอยู่ใต้น้ำมาพักหนึ่งแล้วนะจระเข้กลั้นหายใจได้นานเท่าไหร่
ตลอดไปเลย
พร้อมนะ เอาเลย กลั้นไว้ กลั้นไว้ นั่นละ ยังกลั้นไว้อยู่ พอแล้ว2 ชั่วโมงเหรอ จระเข้น้ำเค็มคลองสถิติสำหรับสัตว์เลื้อยคลานเลยล่ะ
ว้าว2 ชั่วโมงน่ะ
มันนานกว่าสถิติที่ดีที่สุดของคุณตั้ง1 ชั่วโมง59 นาทีเนี่ย
<laughs> ไปบิลบองกันเถอะ
ฉันว่าเรามาถึงแล้วนะ ดูเป็นที่เหมาะจะสร้างครอบครัวจริงๆเลย
แล้วมันก็พบที่ที่เหมาะแล้วด้วย ที่แห้งหย่อมเล็กๆริมน้ำเมื่อฝนประจำปีตกไปแล้ว
อ๋อ ใช่ ดีแล้วล่ะ เพราะว่ามันทุ่มเทกับการสร้างรังนั่นมากเลยนะ
มันจะใช้เวลาราว 4-5 วัน ถ้าว่ามันไม่พอใจมันก็จะเริ่มใหม่อีกหนหนึ่งบางทีต้องรอตั้งหลายครั้งแน่กว่าจะพอใจ
ทำไมถึงต้องเรื่องมากขนาดนี้ล่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ขยะในป่านะสิ แต่เป็นสิ่งที่จะมารองรับไข่ที่จะฟักตัว อาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ซูต้องหาใบไม้ที่เหมาะสมกิ่งไม้แล้วก็อื่นๆเพื่อให้รังนั้นไม่เน่าเปื่อยง่ายๆมันต้องสร้างให้มีพื้นที่มากพอไข่จะได้พอหายใจออก แต่ห้ามมีช่องระบายอากาศมากเกินไปไม่อย่างนั้นอุณหภูมิจะเย็นเกินกว่าที่ไข่จะฟักตัวได้ แม้ว่าช่วงอุณหภูมิจะเหมาะแต่ถ้าหากว่าองศาแตกต่างไปเล็กน้อยก็ยังสร้างความแตกต่างในเพศของลูกจระเข้ได้นะถ้าต่ำกว่า 88 องศามันจะมีเพศเมียมากกว่าถ้าเหนือ 90 องศาจะมีเพศผู้มากกว่า
เพราะว่าเพศผู้ใจร้อนกว่านะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ดูเหมือนว่ารังจะพร้อมแล้วนะ และซูก็เตรียมจะวางไข่ด้วย
รวมทั้งหมดก็30 ฟอง
ว้าจระเข้น้อยเยอะแยะเลยสิ
ตอนนี้ที่มันทำได้ก็คือกลบฝังไข่แล้วก็รอ หมายความว่ามันจะไม่ได้กินอะไรเลยตลอด 90 วันที่ต้องเฝ้ารัง
โอ้โห นี่สิถึงจะเรียกแม่ที่ดี เฮ้ย นี่อะไรน่ะ
ไปรษณีย์นกมาส่งแล้ว
ไปรษณีย์นกเหรอ
จระเข้อาจจะชอบอยู่ตามลำพังโดยธรรมชาติแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกมันไม่มีเพื่อนบ้านนะน้ำใสๆในบิลบองดึงดูดสัตว์ทุกชนิดมาหากินแล้วก็ขยายพันธุ์ตอนปลายฤดูฝน
ดูเหมือนว่านกจะสนใจมากเป็นพิเศษนะ นกกระทุงตรวจตราทางน้ำ และนกปากช้อนพวกนี้ก็เข้ามาหากินปลา ส่วนนกยางตัวนี้ก็ชอบวิธีแทงแล้วงับมากเป็นพิเศษ
นกจากคณาท่าทางเหมือนเดินบนน้ำแต่จริงๆแล้วเป็นการทรงตัวที่ดีเยี่ยมต่างหาก ดูนิ้วเท้าที่แผ่กางอย่างยอดเยี่ยมนั่นสิ
นกกระสาพายเลียนแบบได้แย่มากเลยล่ะ โอ้ บิลลาบองเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับห่านแม็กพายพวกนี้ในการเลี้ยงลูกน้อยๆ
ลูกห่านน่ะ
ใช่ ก็เช่นเดียวกับจระเข้ของเรานั่นแหละ พวกมันจะมาชุมนุมกันที่นี่เพื่อสร้างรัง แต่ว่ามีข้อแตกต่างอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ห่านแม็กพายนะสิ ห่านแม็กพายเพศผู้น่ะจะทำหน้าที่นั่งทับรังกกไข่จนกว่าห่านน้อยจะฟักตัว
แต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกันทั้งนั้นล่ะ
เอ๊ะแต่ว่าการเลี้ยงลูกห่านในบริเวณที่มีจระเข้เนี่ยไม่อันตรายเหรอ
ไม่จำเป็นเสมอไปหรอกนะราวช่วงนี้ของปีซอลตี้ท่าทางจะไม่ค่อยหิว และคุณจำได้หรือเปล่ามันไม่ได้มาที่นี่เพื่อหากินแต่เพื่อเลี้ยงทายาทตัวน้อยๆต่างหากแล้ว
แล้วเราจะได้เห็นเจ้าซอลตี้น้อยๆพวกนั้นเมื่อไหร่อ่ะ
ใจเย็นสิเคลลี่ถ้าว่าซูรอได้นานถึง90 วันคุณก็น่าจะรอได้นานกว่านั้นน่ะ
โอ้เริ่มมืดแล้ว
ค่ำคืนมาเยือนบิลาบองแล้ว
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ แล้วสัตว์มันจะนอนได้ยังไงกันล่ะทีนี้น่ะ
ผมว่าพวกมันคงไม่ได้นอนหรอกนะ ค่ำคืนคือช่วงที่บิลาบองตื่นตัวโดยเฉพาะสำหรับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำท้องถิ่น เช่นเดียวกับสัตว์ทุกชนิดในช่วงนี้ของปีกบพวกนี้อยู่ในภาวะพร้อมจะผสมพันธุ์และเสียงก็ดังระงมขึ้นมายามที่เพศผู้แข่งกันแย่งชิงเพศเมียตัวที่ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณต้องใส่ใจเคลลี่ไม่มีใครคอยดูแลทายาทกบหรอกนะเจ้าลูกอ๊อดพวกนี้ต้องอยู่ตามลำพังตั้งแต่วางไข่เลยล่ะ
ก็ทุกชนิดก็แตกต่างกันนี่นะลูกอ๊อดพวกนั้นก็ดูเหมือนของว่างชั้นเยี่ยมสำหรับสัตว์ในบิลบองอื่นๆเมื่อไม่มีพ่อแม่คอยปกป้องนะ
ถูกต้องแล้วลูกอ๊อดจำนวนมากถูกกินเข้าไปแต่นั่นก็ทำให้แม่กบต้องสร้างพวกมันขึ้นมามากอะสิแม้ว่าจะถูกกินไปเยอะแต่หลายตัวก็รอด จะพูดถึงการเอาชีวิตรอดการรอคอย90 วันของซูกำลังจะเห็นผลแล้ว
นั่นเป็นเสียงร้องใหม่ๆนี่
นั่นคือลูกๆของซูไง พวกมันกำลังจะฟักตัวออกมาแล้ว
โอ้ยดูสินั่นละสิ่งที่มันกำลังรอคอยล่ะ
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
มันจะต้องเข้าไปช่วยลูกๆพาพวกมันออกจากรังซะก่อนที่พวกมันจะหายใจไม่ออกอะ
ว้าว ซูเตรียมพร้อมกับหน้าที่ดีจังเลย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ซูใจเย็นๆหน่อยสิแกจะขย้ำลูกหรือยังไงน่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้หนังหนาและนอกจากนี้แม่จระเข้ก็รู้ดีว่ามันทำอะไรอยู่ ดูนี่สิมันใช้ขากรรไกรที่ทรงพลังงับพวกมันขึ้นมาขากรรไกรเดียวกับที่ขบกะโหลกคุณแตกนั่นแหละ แล้วค่อยๆพาพวกมันไปที่ริมน้ำ ซูทำงานทั้งคืนเพื่อแน่ใจว่าลูกน้อยทั้ง30ตัวพ้นจากรังไปถึงน้ำแล้ว
ว้าว โอ้ น่าทึ่งมากเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้ท่าทางจะลังเลเนาะ
อย่าห่วงเลย หน้าที่ของซูในฐานะแม่จระเข้ก็คือทำให้ลูกๆของมันอยู่รอดต่อไปในภายภาคหน้า แน่นอน คงจะมีบางตัวที่ไม่อยากจะได้ความช่วยเหลือจากแม่อยู่แล้ว
แน่ เจ้าจระเข้จอมซน พวกมันว่ายน้ำไปรอบๆ งับอาหารว่างทำเหมือนรุ่นใหญ่เลยล่ะ
นั่นก็เพราะสัญชาตญาณนะสิ จระเข้ต้องเริ่มออกล่าทันที เจ้าพวกนี้ถึงได้เกิดมาพร้อมกับแรงงับทันทียังไงเล่า
อ๋อ ดูเหมือนว่าไม่นานนักพวกมันก็เริ่มคุ้นเคยแล้วนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามีลูกอ๊อดไว้ทำไม เฮ้ยเจ้าหนู แกเพิ่งพลาดไปตัวนึงล่ะ แล้วซูจะตามลูกทั้ง30ตัวนั่นทันได้ยังไง
มันทำอย่างดีที่สุดแล้วในการปกป้องพวกมัน แต่พอมันเริ่มออกล่าไกลออกไปเรื่อยๆ แม่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ฉันว่าส่วนใหญ่ใน30ตัวนั่นคงจะต้องกลายเป็นอาหารว่างให้กับสัตว์อื่นๆในบิลลาบองแน่เลย
คุณเข้าใจถูกแล้วล่ะ มันอาจจะดูน่าเศร้า แต่ว่าซอลตี้น้อยก็เป็นส่วนสำคัญในห่วงโซ่อาหารของบิลลาบองนะ ดูนี่สิ
ห่วงโซ่อาหารเป็นวิธีการที่ธรรมชาติสามารถแน่ใจได้ว่าทุกตัวมีโอกาสได้กินอาหารเพียงพอ
ซึ่งหมายถึงเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้มันต้องตกเป็นเหยื่อ แต่ที่ดีก็คือคุณแน่ใจได้เสมอว่าจะมีอาหารชิ้นเล็กกว่าให้กินอยู่เสมอ เจ้าซอลตี้จิ๋วพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นอาหารสำหรับสัตว์ทั่วไป แต่พวกมันก็จะมีเพื่อนบ้านร่างเล็กกว่าไว้กินเป็นอาหาร อย่างเช่นลูกอ๊อดหรือว่าปลาจิ๋ว
แต่ว่าที่ไหนที่มีปลาเล็กก็จะต้องมีปลาใหญ่ อย่างเช่นปลาบารามันดี้อสุรกายใต้น้ำที่ชอบกินจระเข้มากเลย ตัวมันยาวตั้ง5ฟุต หนัก120ปอนด์ นี่คือปลาที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงเลยล่ะระวัง โธ่เอ้ย
ซอลตี้ของเราเป็นอาหารชั้นดี แต่ในบิลลาบองไม่มีเวลาจะพักผ่อนให้เย็นใจได้หรอก จะต้องคอยระวังหลังไว้ เผื่อว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อของใครคนอื่นเข้า
และนั่นก็เรียกว่าตบท้ายด้วยของหวานล่ะ กรุบกรอบ ลาก่อนนะบารามันดี้
ลูกจระเข้1 ใน 100เท่านั้นจะอายุผ่าน 5 ปีไปได้ ยังมีอุปสรรครอพวกมันอยู่อีกมากในห่วงโซ่อาหาร พอพวกมันตัวใหญ่พอที่จะอยู่ตามลำพังได้ฤดูแล้งก็ผ่านเข้ามา ตอนนี้คงมีเรื่องให้กังวลมากกว่าบารามันดี้แล้วล่ะ จระเข้น้อยของเราต้องต่อสู้กับความร้อนและน้ำที่เริ่มแห้งขอดในบิลาบอง
โอ้ชีวิตของจระเข้น้ำเค็มตัวน้อยลำบากเหลือเกินเนาะ
ยังมีปัญหารออยู่อีกเมื่อเราเริ่มเที่ยวสุดท้ายของการเดินทาง
เหลือเซลตี้น้อยอยู่อีกบ้างไหมเนี่ย
ยังมีเหลืออีก2-3 ตัวโดยเฉพาะเจ้าตัวเก่งที่ชื่อว่า
แซมละกัน
ก็ได้แซม แซมสามารถจะหนีจากนักล่าในบิลาบองได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันหนีไม่พ้นก็คือฤดูแล้งของออสเตรเลียเหนือนั่นเอง
เอาละฝนหยุดแล้วและอากาศก็แห้งลงด้วยแต่ก็ยังมีน้ำอีกมากในบิลบองฤดูแล้งจะแย่สักแค่ไหนเชียว
มันเลวร้ายมากเลยล่ะ อากาศไม่ใช่แค่แห้งแล้งลงนิดหน่อยเท่านั้น แต่ว่าความร้อนเนี่ยสาหัสเลยทีเดียวล่ะทำให้แผ่นดินนี้แห้งกรอบไปเลยจำได้มาบิลาบองได้น้ำมาจากที่ราบชุ่มน้ำและเมื่อฝนหยุดตกน้ำในที่ลุ่มก็จะไหลย้อนกลับลงทะเล
ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีน้ำสำหรับบิลบองอีกต่อไป
ใช่แล้วไม่นานระดับน้ำก็จะเริ่มลดลงและสัตว์ทั้งหมดที่อาศัยในน้ำเพื่อประทังชีพก็จะเริ่มตายไป
ดูเหมือนว่าสัตว์ที่ส่วนล่างๆของห่วงโซ่อาหารอย่างเช่นปลาเล็กๆพวกนี้จะต้องรับเคราะห์อีกแล้วล่ะ
พวกมันเป็นอย่างแรกเลยล่ะที่จะต้องโดนซึ่งหมายความว่าพวกตัวใหญ่ได้กินอาหารเท่าที่อยากกิน แม้แต่ซูซึ่งเป็นอิสระจากหน้าที่แม่ในที่สุดก็เข้ามาร่วมกินด้วย มันเริ่มด้วยเนื้องูรสอร่อยก่อน
โอ้ยขอร้องแล้วนะ
แล้วก็จบลงด้วยของหวานติดปีก ระวัง กลับไปที่แซมกันดีกว่า ถึงเวลาที่เจ้าตัวนี้จะต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่ในบิลาบองที่คงไม่แห้งแล้งมากนัก หรือว่าจะออกมุ่งหน้าไปที่ชายฝั่ง ซึ่งโอกาสในการเอาตัวรอดนั้นดีกว่ามากเลย
ถ้ามันไปถึงนะแต่ว่ารู้หรือเปล่าแซมดูเหมือนจะเป็นพวกรักการผจญภัยฉันว่ามันคงออกมุ่งหน้าไปทะเลแน่ๆเลยล่ะ
คุณคิดถูกแล้วล่ะ นกท้องถิ่นกำลังอิ่มเต็มที่กับปลา จนพวกมันไม่สังเกตเห็นนักเดินทางตัวน้อยๆเลย
นั่นล่ะ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าเดินทางอย่างมีสไตล์ล่ะ
แต่ว่าไม่นานนัก แซมก็พบเจอกับอุปสรรคที่ร้ายแรง สัญชาตญาณแรกของจระเข้มักจะเป็นการเดินทางทางน้ำ แซมพบทางน้ำที่ดูน่าจะดีนะ แต่ว่ามันกลับไปพบทางตันเข้าอ่ะ มันแห้งขอดเร็วมาก จนบีละบองถูกตัดขาดจากที่ชุ่มน้ำ
โอ้ไม่นะหมายความว่ามันจะต้องติดอยู่ที่นี่เหรอ
นอกจากว่ามันจะเดิน
ที่ชายฝั่งนั่นเหรอเพี้ยนไปแล้วมันไปไม่ถึงแน่ๆเลย
แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะ และเมื่อน้ำในบิลาบองแห้งขอดอย่างรวดเร็ว ก็ถึงเวลาที่แซมจะต้องออกเดินแล้ว
แต่อย่างน้อยมันก็จะได้ไปพ้นจากเจ้าบารามันดี้จอมเขมือบนั่น
แต่ก็ต้องเสี่ยงชีวิตกับนักล่ากลุ่มใหม่ๆสิ
อ๋อใช่ยังกับวอลลาบี้ดุนักนี่ และมันก็แยกเขี้ยวใส่ซะเลย แต่แซมไม่รู้หรอกว่ามันกำลังจะพบกับอะไร
มันไม่เป็นอาหารของวอลลาบี้ง่ายๆหรอกนะ จระเข้น้อยของเรามีปัญหาที่ต้องจัดการมากกว่านั้น
ตัวขอบฟ้านั่นสิ โอ้แย่แล้ว
ว้าว ทุกอย่างมันร้อนระอุจริงๆ แทนที่จะพาฝนมา เมฆพวกนี้กลับนำไฟมาจากฟ้าที่ผ่านลงบนต้นไม้แห้ง
โอ้ฉันไม่กล้าดูแล้วล่ะ
แต่แซมอยู่นั่นไง ใจเย็นสมก็เป็นจระเข้ แต่ก็พยายามจะฟันฝ่าไปให้ได้
ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกจริงๆแล้วล่ะ ค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ย แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นคือเต่าที่ฝังตัวอยู่ในดินเย็นๆเพื่อรอฝน ดูเหมือนว่าถึงเวลาฉลองแล้ว
เล่นน้ำให้สนุกเลยแซม
เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นกันแล้ว ตอนเริ่มฤดูฝน และแซมก็ได้พบชายฝั่งออสเตรเลียเหนือเรียบร้อยแล้ว บ้านอันเก่าแก่ของจระเข้น้ำเค็มนั่นไง
และก็เป็นบ้านใหม่ของจระเข้รุ่นใหม่ด้วย <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะผ่านวัฏจักรอันยิ่งใหญ่มาเลยเนาะ เจ้าตัวน้อยของเราทำได้แล้ว เพราะมันแข็งแกร่งมากแล้วล่ะ
จนกว่าพวกมันจะพร้อมเดินทางกลับไปอีกครั้งสู่บิลลาบอง
โอ้ฉันชอบตอนจบที่เป็นสุขแบบนี้จังเลย พบกันครั้งหน้านะ อลิเกเตอร์
ส่วนตอนนี้ก็สนุกไปกับจระเข้ก่อนก็แล้วกันนะ
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com